สวัสดีครับนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับโมเดลรอยจากชินคันเซ็นเฮนเคโรโบชินคาเลียนนะครับโดยหุ่นที่เราจะรีวิววันนี้ครับคือนี่เลยครับชินคาเลียน e6 Komachi นะครับหุ่นรบชินคาเลียนตัวที่ 2 ที่โผล่มาในเรื่อง และเป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของการโจมตีระยะไกลเน้นเรื่องของการ support เพื่อเป็นหลักอยู่ในแนวหลังนะครับซึ่งเดี๋ยว e6 Komachi ตัวนี้ครับสามารถทำอะไรได้มีลูกเล่นอะไรท่าไม้ตายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันครับผมโอเคพอฉันมาดูกล่องกันก่อนนะครับขอย้ายหุ่นแป๊บหนึ่งโอเคนี่นะครับตามชื่อเลยครับชินคาเลียน e6 Komachi นะครับหุ่นจากชินคาเซนเคโรโบชินคาเลียนนั่นเอง ซึ่งตัวกล่องครับก็จะมีในส่วนของ e6 อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็background เป็นสีขาวนะครับตามสไตล์โมเดลรอยทั่วไปเนอะแล้วนี่ครับจากค่ายกูสมายนะครับในลายของชินคาเลียนแล้วก็มาจากลายของโมเดลรอยนะครับข้างๆกล่องข้างหลังกล่องครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับแต่ว่าต่อออกมาเป็นยังไงมีลูกเล่นอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ สามารถปิดหน้ากากได้ หรือสามารถนำไปทำการลิงก์กันไปกับ E5 ได้นะครับผมในรูปแบบนี้นะโอเคครับกล่องมีเท่านี้พร้อมกับดูหุ่นข้างในกันดีกว่าครับของข้างในครับผมให้มาเท่านี้เลยครับมีในส่วนของ e6 Komachi นะครับอาวุธปืนฟูมิครีกันนะครับ2อันแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นโหมดของฟูมิครีแคนนอนได้ แล้วก็หน้ากาก 2 แบบครับแบบปิดตากับแบบเปิดตา แล้วก็หน้ากากสำหรับการติดเข้ากับ E5 นะครับซึ่งผมไม่ได้เอามาโชว์ในวันนี้นะโอเคครับงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับตัวหุ่นครับผมต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับให้ทุกคนเห็นตรงนี้เลย อย่างที่บอกไปครับโมเดลรอยเนี่ยครับเอาลูกเล่นต่างๆ นิดนึงออกเช่นลูกเล่นการแปลงร่างนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มาเพิ่มในเรื่องของจุดขยับเพิ่มในเรื่องของการแยกสี เพิ่มเรื่องของรายละเอียดแทนนะครับทำให้ e6 ออกมาทำออกมาได้ผมต้องบอกนะครับว่าสวยงามแล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับถอดแบบมาจากในการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ e6 เป็นชินคาเลียนที่สวยอยู่แล้วนะครับเท่ด้วย พอเป็น moderoid แบบนี้ครับต้องบอกนะครับว่าสวยงามครับแล้วก็เท่ขึ้นกว่าเดิมไปอีกเท่าตัวเลยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆ โอเคครับผมตัวปืนตัวดาบต่างๆครับตัวปืนรายละเอียดตามตัวครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของจุดขยับกันดีกว่าครับขอถอดปืนแป๊บหนึ่งนะครับฟูมิคริกันโอเคตัวคุณครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของจุดขยับแล้วนะครับรอบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะอย่างแรกหัวครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้องไม่โฟกัสโอเคหัวครับบิดได้เต็มที่นะครับแต่ว่าหลุดยากนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมดึงออกเองมันเลยหลุดง่ายนะครับ ส่วนแขนครับดึงออกมานิดนึงแล้วก็หมุนได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอย่างใดไม่ได้ติดเรื่องของสติกเกอร์เหมือนเดิมแล้วนะครับสามารถหมุนแขนได้ครับข้อศอกจังหวะ2ขยับ2จังหวะขยับออกได้มือเป็นบอจอยนะครับหมุนได้เต็มที่เอวครับสามารถบิดได้นะครับเตะขาไปข้างหน้าข้างหลังข้างๆได้หมดนะครับแค่ว่ามันจะติดเอียดๆนิดนึงนะไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วก็ส่วนเข่าครับสามารถขยับ2จังหวะเท้าเป็นบอจอยตรงนี้สามารถขยับได้นะครับแต่ว่าจะติดปัญหานิดนึงคือตรงจุดนี้ครับ ตรงจุดนี้มันเป็นรอยตัดพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำยังไงครับ มันก็จะมีในส่วนของรอยสีขาวตรงนี้ อาจจะต้องเอาสีนะครับมาทาทับหรือหาอะไรมาปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยขาวแบบนี้นะโอเคครับผม ซึ่งนั่นแปลว่าจุดขับของ E6 ครับไม่ได้มีปัญหาแต่เล็กน้อยครับ เราสามารถ action ท่า E6 ครับได้อย่างเต็มที่ครับ action ท่ายิงปืนรูปแบบต่างๆ ถือปืนคู่ยิงนะครับ คุกเข่ายิงอะไรแบบนี้ ในส่วนนี้ตัวหุ่นครับสามารถทำได้หมดนะครับไม่ได้แปลว่าแบบจุดขยับเป็นยังไงนะครับ จุดขับ E6 ตัวนี้ครับดีมากถึงขนาดที่ว่าสามารถทำท่าคุกเข่ายิงแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบไม่ได้ติดข้อต่ออะไรทั้งนั้นครับต้องบอกว่าเป็นหุ่นที่ทำมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมในรูปแบบนี้เนอะ นะครับท่า action ต่างๆไม่มีปัญหาแต่อย่างใดยิงปืนอะไรทำได้เต็มที่ทุกอย่างนะครับโอเคเพราะงั้นทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของความสามารถแล้วก็เนื้อเรื่องของ E6 กันดีกว่านะครับ E6 นะครับผมถูกขับโดยอากิตะโอกะนะครับถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะ ซึ่งอากิตะครับเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลนะ แต่ว่าคืออากิตะเคยเป็นแชมป์ยิงปืนมาก่อน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นระดับประถมหรือว่าระดับม.ต้นนะครับ ซึ่งอากิตะเนี่ยทำให้เจ้าตัวครับมีความเชื่อมกับ E6 ที่สูงมากๆ เพราะว่า E6 ครับเป็นหุ่นที่ติดตั้งแต่อาวุธระยะไกลเพียงแค่อย่างเดียว เอาไว้โจมตี support เอาไว้ sniper อย่างเดียวนะครับ ซึ่งอากิตะครับก็เข้ากับตัวหุ่นได้เป็นอย่างดี เพราะเจ้าตัวยิงปืนเก่งมากๆทำให้ในเรื่องครับอากิตะจะรับบทคือ E5 E7 ET อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้ว E6 ครับยืนอยู่ข้างหลัง คอยยิงปืนใส่ศัตรู คอย support ให้เพื่อน ยิงปืนเพื่อขัดจังหวะ ยิงปืนเพื่อสร้างโอกาส ยิงปืนเพื่อไล่ศัตรูตัวเล็กๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเนื้อเรื่องของ E6 ครับ จะทำหน้าที่แบบนั้นทำให้ทุกคนครับไว้ใจอากิตะมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดมีอากิตะอยู่ข้างหลังครับ ต้องบอกเลยว่าศัตรูเนี่ยครับจะโดนยิงต่ออยู่ตลอดเวลา และนั่นแปลว่าทุกคนครับสามารถมีโอกาสในการโจมตี มีโอกาสในการทำอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมหาศาลนะครับ เพราะงั้นอากิตะครับเป็นหนึ่งในคนที่มีประโยชน์ต่อทีมอย่างมหาศาลนะครับในรูปแบบนี้ แต่ว่า E6 ครับจะติดปัญหาอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องครับ E6 เนี่ยจะมีการได้รับอัปเกรดครั้งหนึ่ง แต่ว่าก่อนการอัปเกรดครับ ก่อนที่จะมีการเพิ่มพลังให้ตัวหุ่นเนี่ยติดปัญหาที่ ปืนฟูมิคริกันครับ เป็นปืนที่ยิงเบาเกินไป ไม่สามารถโจมตีศัตรูเข้าได้เลยนะครับ นั่นแปลว่าจะมีช่วงหนึ่งเลยครับที่ไม่ว่าอากิตะจะยิงปืนใส่ศัตรูโดนกี่นัดกี่นัดก็ตามนะครับศัตรูยิงไม่เข้าเลยไอ้เราต้องบอกก่อนว่าอากิตะครับในเรื่องเป็นคนที่ยิงปืนแบบยิงแม่นมากๆนะครับคิดว่าเวลาเราอยู่ในการ์ตูนหุ่นยนต์นะครับถ้าเกิดเรามีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง ที่คอยยิงปืนให้ช่วยเราตลอดเวลา แบบไม่มีทางโดนเราและโดนศัตรูเรื่อยๆครับผมถือว่านั่นคือลาภอันประเสริฐนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนจะช่วยเราเสมอ แต่ปัญหาคือในเรื่องครับอากิตะยิงไม่เข้านะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมากเลยไปเพิ่มฝีมือนู่นนี่จนกลับมาแข็งแกร่งได้ และหลังจากนั้น E6 ก็ได้การอัปเกรดครับทำให้ปืนเนี่ยสามารถยิงได้แรงขึ้นมากแล้วนะครับผมในรูปแบบนี้นะครับทำให้ E6 ครับกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายๆเรื่องนะครับเป็นแบบนี้นะ โอเคทีนี้ครับเรื่องของความสามารถเนี่ยหลักๆก็คือ e6 ครับเน้นเรื่องของการโจมตีระยะใกล้นั่นแปลว่า e6 ครับก็จะมีระบบพิเศษที่ช่วย support เจ้าตัวด้วยครับมีทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันครับอย่างแรกสุดครับล้อตรงนี้อ่ะปืนหล่นแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามือมันไม่ล็อกปืนอันนี้ผมลืมบอกไปล้อตรงนี้ของ e6 ครับถ้าเวลาในเรื่องเวลาในเรื่องชินคาเลียนนะครับเวลาสู้กันนะครับมันจะมีการเป็นยิงแบบมิติลงมาแล้วก็จะมีรางชินคันเซ็นวิ่งวิ่งวิ่งวนๆรอบอยู่ e6 ครับจะขึ้นมายืนบนนั้นแล้วใช้ล้อตรงนี้ครับในการวิ่งถามว่าวิ่งเพื่ออะไรวิ่งเพื่อคอยยิง support เพื่อนครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอบตัวอีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายนี่ไม่สามารถโจมตีกลับมาได้หรือไม่สามารถโจมตี e6 ได้นะครับนั่นเอง e6 ครับโจมตีอยู่รอบตัวอีกฝ่ายวนไปเรื่อยๆตามรางชินคันเซ็นด้วยล้อตรงนี้ครับและนั่นมา e6 ครับมีความเร็วเหนือกว่าชินคาเลียนตัวอื่นตอนวิ่งสักเล็กน้อยนะครับแต่นั่นก็เพียงพอครับการได้อากิตะได้คอยก่อกวนอีกฝ่ายคอย support เพื่อนอยู่รอบๆนะครับนี่ความสามารถรับความสามารถแรกของตัว e6 Komachi นะครับอีกอย่างหนึ่งครับหัวตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปครับมันจะเป็นกล้องส่องสไนเปอร์นะ ซึ่งในเกมเนี่ยในตัวหุ่นเนี่ยครับสามารถดึงมาแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ชึบก็จะเป็นในส่วนของ E6 Sniping Mode นะครับซึ่งโหมดนี้ในเรื่องครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าอากิตะยิงแม่นเกินไปนะครับแล้วพอเป็นโหมดนี้ครับ E6 เนี่ยสามารถสแกนอีกฝ่ายได้ว่าอีกฝ่ายอยู่ตรงไหนมองตรงไหนได้บ้างจับความร้อนได้จับจุดอ่อนได้นะครับซึ่งโหมดนี้เป็นโหมดที่มีประโยชน์มากนะครับแต่ว่าอากิตะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่ก็คือเข้ามาลุยตรงๆนะครับผมแต่โหมดนี้ครับจะใช้ตอนที่ยิงท่าไม้ตายนะครับในการล็อกเป้าหมายให้แม่นขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตอนติดหน้ากากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เรื่องของท่าไม้ตายนะครับ E6 ครับมีท่าไม้ตายอยู่ท่าหนึ่งนะครับในเรื่องครับเวลาใช้เนี่ยต้องโยนปืนขึ้นฟ้าก่อนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นของเล่นเวอร์ชันอื่นครับมันจะจับปืนโค้งมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันโมเดลรอยครับจะต้อง เปลี่ยน part นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด นะครับเป็นแบบนี้ ชุบ ชุบเท่านี้นะครับจากฟูมิคิริกันครับก็จะกลายเป็นฟูมิคิริ cannon นะครับปืนใหญ่ที่จะติดตั้งเข้าที่ไหล่ของ E6 แบบนี้นะครับทั้งสองฝั่ง แบบนี้โอเคเรียบร้อยนะครับซึ่งปืนอย่างนี้ครับเป็นปืนที่ยิงแรงมากๆนะครับแต่ว่าจะลดเรื่องของความแม่นยำลงเนื่องจากว่ามีปัญหาที่ว่ายิงไม่สามารถยิงรัวได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นปืนที่มีแรงดีดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งทำให้ท่านี้ครับเวลายิงเนี่ยอากิตะต้องมีการล็อกเป้าหมายที่อีกฝ่ายก่อนนะครับเป็นท่าไม้ตายที่ชื่อว่าฟูมิคิริ cannon จะเป็นหน้าที่ชาร์จพลังทั้งหมดของ E6 ครับเข้าไปที่ปืนนะครับแล้วก็ยิงเป็นแสงสีส้มพุ่งออกไปที่ฝ่าย2นัดนะครับท่านี้ครับ ไม่ได้แรงเท่ากับแกนครอสแต่ข้อดีคือกินพลังงานน้อยยิงได้บ่อยแล้วก็มีอำนาจการทะลุทะลวงที่สูงมากๆรวมถึงระยะหวังผลครับยิงได้ไกลมากๆนะครับท่านี้น่าจะเป็นท่าที่อากิตะครับใช้ในการปิดฉากศัตรูมาแล้วหลายตัวนะครับอาจจะยิงจากระยะไกลบ้างหรือยิงออกไปนอก field บ้างนะครับสักเล็กน้อยบางทีก็ยิงแบบนั้นแต่นี่จะเป็นท่าไม้ตายที่อากิตะครับยิงทีไรก็ไม่เคยพลาดนะครับติดแค่ว่ายิงโดนแล้วเนี่ยอีกฝ่ายระเบิดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับกับท่าไม้ตายฟูมิคิริ cannon นะครับซึ่งเป็นท่าที่เท่มากๆแล้วก็แรงมากๆด้วยในเรื่องนะครับในรูปแบบนี้เป็น shoulder cannon นะครับโอเคครับผม และนี่แหละครับก็คือชินคาเลียน e6 นะครับโคมาจินั่นเองนะครับผมหุ่นชินคาเลียนสำหรับการต่อสู้ระยะไกลที่จะคอย support เพื่อนของเขาอยู่วงนอกแล้วก็คอยยิง support คอยโจมตีอีกฝ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะติดปัญหาที่ว่าตัวหุ่นครับมีพลังโจมตีน้อยไปหน่อยแต่ในท้ายที่สุดครับตัวหุ่นก็กลับมาเฉิดฉายแล้วก็กลับมาช่วยเหลือเพื่อนของเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในฐานะสไนเปอร์ของทีมชินคาเลียนนะครับโอเคครับแล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้ครับกับโมเดลรอชินคาเลียน e6 Komachi นะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย